ไปเริ่มนะครับ ผัดน้ำพริกเผาครับ ผัดน้ำพริกเผาหนูนาครับผม ไม่ใช่หนูบ้านครับ หนูนาครับ เราจะโรยนะครับผม ใส่น้ำพริกเผาไปแล้วครับ มือเดียว อีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์ครับผม เอามันกรอบๆ นิดนึงครับ ติดแล้ว ไม่ใช่ติดใจนะครับ ติดกระทะแล้วครับผม ใส่ใบกะเพราก่อนครับ นี่ครับ ขาดไม่ได้ครับ น้ำพริกเผา ใบกะเพรานี่ครับผม นี่ครับ ควันขึ้นเลยครับผม นี่ครับ ผมทำมาแล้วครับผม แต่เครื่องไม่ครบ ผมไปเอาใบกะเพรามา ผมก็เลยปิดไว้ ไปเอาของเพื่อนมาครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับผม เท่านี้ก็กินได้แล้วครับ